สวัสดีครับนะ อี พี สอง
อี พี นี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องวิชาว่ายน้ำตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามเนี่ย ทุกวันที่มีว่ายน้ำอ่ะกูจะแบบบอกว่ากูป่วยกูลงไม่ได้ทุกอาทิตย์อ่ะจนครูเขาแบบรำคาญอ่ะ
อ๋อ อ่ะเริ่มมาเริ่มเล่าเรื่อง
อ้าวเล่าแล้วนี่
อาทิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่
เล่าเล่าสาเหตุเล่าสาเหตุ
กูกลัวจมน้ำแต่กูอยากว่ายน้ำแต่กูกลัวจมน้ำเข้าใจไหมกูก็ว่ายไม่ได้
อ๋อ
กูอยากเล่นน้ำกูแต่กูไม่อยากว่ายน้ำไง
คือมึงกลัวน้ำว่าง่ายเหรอ
เออ
คือมึงอยากเล่นน้ำแต่กลัวน้ำ
ใช่
ไม่เคยเจอในชีวิตนะ
<laughs>
อ่ะพูดต่ออ่ะ
ไอทำท่าตีโฟมฟรีสไตล์อ่ะกูเพิ่งทำได้ตอนป
อ๋อ
ห้า ป หกเนี่ยจนกระทั่งป หนึ่งครั้งสุดท้ายที่ได้เล่นว่ายน้ำครูก็จะให้ลงใช่ไหม กูนั่งอยู่กูเกือบกระโดดลงไปแล้วกูลืมว่ากูไม่ได้ว่ายน้ำเว้ย
อ่า
จนครั้งต่อไปเนี่ยอ่ะกูลงก็ได้วะเออกูก็ลงไปเรื่อยๆกูก็ไม่กลัวอีกเลยจนกระทั่งจนป
อ่า
สองเนี่ย กูแบบอยากเล่นน้ำมากเลยกูก็เลยเข้าชุมนุมว่ายน้ำแม่ง
เออแล้วเป็นไง
ไปวันแรกเขาแบบจะมีทดสอบใช่ไหมครูก็มองกูครูก็รู้ว่ากูกากแค่ไหนครูให้กูไปว่ายฟรีสไตล์แข่งกับคนว่ายน้ำเป็นอ่ะกูแบบกระโดดในน้ำแล้วก็ <laughs>
โหยหาความรักความเมตตา
เป็นหมาเลยอ่ะ
อ่า
แล้วครูเขาก็ไม่สนใจกูอีกเลยป สี่
อ่า
มีครูคนหนึ่งโคตรโหดเลย
แล้วไงต่อ
มันจะมีกลางสระใช่ไหมจะมีแบบให้พุ่งเหลาลงน้ำอ่ะ
อ๋อ
นั่งยองแล้วก็พุ่งเหลาลงน้ำอ่ะตอนนั้นกูกลัวเว้ยครูก็อยู่หลังกูลงไปสิลงไปไอ้มันเคยดูมิสเตอร์บีนไหม
อ๋อ
กระโดดน้ำอ่ะ
อ๋อ
ที่เขาจะนั่งอย่างเงี้ยแล้วเขาหงายหลังอ่ะ
เออ
กูหงายเหมือนมิสเตอร์บีนเลย
สวัสดีครับ
แต่ละ ลาก่อน